เอาสบายดีสบายดีทุกคนสบายดีเด้อมื้อนี้มาพบมาพ้อคือเก่ามื้อนี้คนมาเที่ยวบ้านหมู่ข้อยได้นี่เด้มาเที่ยวบ้านหมู่มื้อนี้นะอยู่ทางสิไกลจากบ้านข้อยไปเด้มาเบิ่งนำกันเด้อบ้านเพิ่นงามๆบ้านเพิ่นงามงามเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลจากบ้านข้อยสี่สิบนาทีหมู่เฮ็ดงานนำกันนั่นแหละพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งบ้านพามาเที่ยวบ้านเพิ่นบ้านเพิ่นงามงามอืมพามาเบิ่งบ้านสาวฝนได้ดีได้อืมพามาเที่ยวบ้านสาวฝน บ้านหลังว่าใหญ่นี่เนื้อที่กว้างๆพี่น้องดอกไม้เพิ่นก็งามงามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเบิ่งดอกไม้เพิ่นก็งามงามเด้อเบิ่งดอกไม้ดอกไม้งามงามพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อมื้อนี้เบิ่งนำกันเด้อบ้านสาวฝนเฮ็ดงานนำกันนี่ล่ะมาเบิ่งเพิ่นสิไปเที่ยวบ้านละเบิ่งมะนาวเพิ่นก็หลายหลายได้มะนาวเพิ่นก็ดกดกเบิ่งต้นหอมเพิ่นนี่อ้าหัวผักโบเพิ่นได้นี่เนาะกำลังเกิดดอกกุหลาบกำลังสิมาแล้วนี่เนาะเบิ่งนำกันบ้านเพิ่นเบิ่งนำกันเด้อเสียงนกเสียงกาคือเก่าล่ะพี่น้องมีนกมีกาหมดเลยพามาเบิ่งมาเที่ยวเพิ่นอยู่ไกลจากบ้านข้อยเด้เพิ่นอยู่ขับรถไปหากันก็สี่สิบนาทีไปเฮ็ดงานนำกัน